มื้อนี้พามาลัดเลาะรอบบ้านเด้อค่ะ มาเบิ่งต้นยางเด้อค่ะ ปลูกไว้อายุ 3 ปี ต้นสูงมากจ้า อันนี้เป็นเห็ดขอนมะพร้าวนะคะ เป็นเห็ดเบื่อเด้อค่ะ กินไม่ได้แต่ว่าสีงามงาม เป็นตาซุบแซ่บ อันนี้มาดูหอยเชอรี่ด้วยจ้ะ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่เราเลี้ยงไว้ เป็นหอยที่เลี้ยงง่ายมากค่ะ กินพืชเป็นอาหาร พวกผักชายาค่ะ พวกผักกระเฉดนะคะ เก็บมาให้เขากิน อันนี้เป็นไข่หอยเชอรี่นะคะ สีชมพูสวยงามมากจ้า ไข่หอยเชอรี่ นี่ฟักเป็นตัวแล้วค่ะ ตัวเล็กๆค่ะ หอยเชอรี่ อันนี้เป็นต้นขี้เหล็กเทศหรือว่าขี้เหล็กผีนะคะ เป็นสมุนไพรธรรมชาตินะคะ ใบสามารถนำมาต้มอาบนะคะ แก้ผดผื่นคัน ส่วนรากก็เป็นสมุนไพร นำมาต้มกินแก้ร้อนในนะคะ เป็นยาเย็น นี่คือต้นขี้เหล็กเทศหรือว่าขี้เหล็กผีนะคะ คิ้วๆนะคะ ดอกกับใบกลิ่นฉุนมาก อันนี้คือต้นส้มโอนะคะ กำลังผลิใบโดนฝนครั้งแรก อันนี้คือดอกผักอีลำนะคะ ดอกผักอีลำผักพื้นบ้าน สามารถนำมาลวกกินกับป่นกับแจ่วได้นะคะ อันนี้คือผักอีลำผักพื้นบ้าน ยอดอ่อนนำมาลวก จะมีรสหวานนะคะ